สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการออกแบบทรงคิ้ว การปรับทรงคิ้วให้สวยงามเข้ากับรูปหน้า รับรองว่าคุณลูกค้าจะสวยดูดี สวยเปลี่ยนไปในทันทีเลยค่ะ ลูกค้าบอกว่าเคยคิดจะสักคิ้วมานานหลายปีมากแล้ว แต่กลัว กลัวไม่สวย กลัวคิ้วพัง กลัวไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จนกระทั่งเห็นเจ้านายเจ้าของร้านที่ทำงานอยู่ด้วยมาสักคิ้ว สักไปแล้วสวยมาก และเวลาที่ลอกแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมาก จึงตัดสินใจมาทันทีค่ะ ช่างพัดก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่ได้คิ้วสวยแล้วบอกต่อแนะนำลูกค้ามาให้เรื่อยๆ ช่างพัดก็ไม่ได้สักคิ้วเก่งสักคิ้วสวยอะไรมากมายค่ะ แต่คิ้วที่ช่างพัดทำให้ก็ทุกคิ้วก็จะทำให้สุดฝีมือทำให้ดูดีที่สุดในสายตาของช่างพัดค่ะ มุมมองความสวยของช่างแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะ การออกแบบทรงคิ้วแต่ละช่างก็เลยแตกต่างกันไปเช่นกันค่ะ จุดสำคัญของช่างพัดก็คือจะเน้นทรงคิ้วเป็นหลักค่ะ ถ้าทรงคิ้วสวยสักออกมายังไงก็สวย แต่ถ้าเกิดทรงคิ้วไม่สวยสักออกมายังไงก็ไม่สวยค่ะ การติดดีไม่ดีของสีนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะ ติดไม่ดีก็สามารถเติมคิ้วได้ในรอบสองค่ะ ถ้าเกิดติดดีเกินไป การที่จะลบจะล้างสี อันนั้นก็เป็นปัญหาเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องสีคิ้วก็สำคัญไม่แพ้กับทรงคิ้วนะคะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย ไม่ว่าจะเป็นคิ้วฝุ่น คิ้ว ombre คิ้วสไลด์ คิ้ว hair stroke คิ้วสามมิติ หกมิติ สักปากชมพู สักนมชมพู สักไรผม สอบถามช่างพัดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า หรือ เฟซบุ๊ก สุพัตราพาสวย ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือ ชื่อร้านคิ้วสวย by อาจารย์พัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ